เดี๋ยวเรามาเจอกับอ่า
วันนี้เจ้าก็ยังขีด
คนป่วยที่อาการหนักนะครับตัวนี้
ได้นะวะ
ไอ้รุ่นนี้ มะเร็งขั้นที่แปด
ครับ ครับดูสภาพต้นเลยครับเนี่ย
เอ
ขีด
้
โอ
ยมะเร็งขั้น้ที่แปดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ปะเนี่ยอย่างนี้นะแมวนางนู้น
เดี๋ยวเก็บดินไว้อ่ะ
มันก็ให้เท่าที่มันให้ได้หั่นล่ะ
นี่ ไอ้ต้นอย่างนี้ปุ๊บเราก็ถากกระเทาะออกให้หมดเลยเนี่ยตัวเนี้ย
แต่ว่าอีกปีต่อไปมันจะไม่มีแล้วเนี่ย เบิดแล้ว
อาการพวกนี้มันจะไม่เกิด
ตายนั่นวะ
ครับ
ถ้าเราป้องกันไว้แล้วมันจะไปเกิดได้ยังไงเนาะไอ้ตัวที่มันเป็นอยู่เราก็รักษาให้มันฟื้นขึ้นมา นี่ถ้าไอ้ตัวอย่างนี้เราก็อย่าไปถากนะเนี่ยไอ้ตัวที่เป็นตะปุ่มตะป่ำเราต้อง
เนื้อเยื่อไหม
เออเราต้องอย่างนี้ อาวุธมันต้องอย่างนี้
น่านี่พ่อแม่อาวุธนี่
เอาลงอาคมเรียบร้อยเนาะ
อ่าโทษนะโมพุทธายะแปดสิบวันคุณได้ไหน
ถอดออกมาเหลี่ยมพิ้งแล้ว
การเฮ็ดแล้วห้ามนอนกับเมียอาทิตย์หนึ่ง
ก่อนที่ได้มาครอบครองนี่
นี่แหละก็เรียกว่าวีซ่ารับคมแล้ว คมเรียบร้อยแล้วบ่ครับมันคมเต็มที่แล้ว
ครับ
เขาสูบใส่ปอกไปครับถอดออกมาแต่ละครั้งนี่มันเหลี่ยมพิ้งบ่ไป
อ่า <laughs> อ่า
แต่ว่าแต่แต่ว่ามันบ่เหลื่อมซื่อว่ะ
นั่นดูดิ เอาอีกแล้วใครจะสั่งสินค้าอีกเนาะ ใจเย็นใจเย็น
โน้ตไว้ก่อนวะนะเดี๋ยวค่อยโทรทีหลัง
เย็นใจเย็น เฮ้ยลายอย่างนี้ยังไงวะเนี่ย ต่อหรือเปล่าวะเนี่ย
ต่อแล้วต่อแล้ว
อย่างนี้เราก็ไม่ต้องถากเนี่ยเนี่ยเราก็เอาแต่ตัวที่มัน เอาไม่ยอมอีกเอา
ไม่ยอม
เอาเข้าไป
นี่ ใครขอเพลงหน่อยนี่
ไม่ยอมไม่ยอม
ไม่สนครับชั่วโมงทำงานของผม เดี๋ยวต้องทำให้มัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้นต้นลักษณะแบบนี้อย่าเพิ่งมากรีดนะครับ
หยุดเลยครับเราเขาเขาสีดเลย
เฮาหยุดรักษาซะก่อน อ่าหยุดทำการรักษาซะก่อน
ฉีดเนี่ยครบรอบมันพอมันหายมันเอาที่หลังนะก่อนที่มันไม่สิตายจนสายเกินแก่เดี๋ยวเขาเอาที่หลัง
ครับ
ดีก็ไปปลูกใหม่ดีก็ปล่อยมันตาย
ครับครับ
ที่หลังดังกว่า
นี่นะคนอื่นเบานะ พวกอย่างลุงมึงรู้ว่า <laughs> คือไปหา
ไอ้ต้นป้า
รักษาของ
ต้นของป้าหัน
คนอื่นแต่ว่าสั่น
ที่เฮารักษาไว้ประมาณบ่ฮอดเดือนน้ำยางกลับขึ้นมาแล้วติ
เมียหรือเปล่าวะ
อันนี้
ครับผม อ้าวมีต่อดีเว้ย
ต้นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้เฮาสิ เปลืองในในตัวของวัคซีนแน่อยู่
อ้าวว่าไงครับ
ครับตัวนี้เฮาสิมีรอบระยะเวลาที่ว่า
ได้ยินยัง
กระชั้นชิดกว่าต้นปกติ
อ่าโอเคว่าไง
ครับตัวนี้ สำหรับแบบนี้มันต้องใช้สามอย่าง
โอ้มาถากต้น
ครับสามอย่าง
ยางอยู่นี่บ้านนาตูมบ้านไอ้นี่อยู่
ในการบำรุงต้น ฟื้นฟูมัน
มาน้องบง
ครับอันนี้อันอันนี้เฮายังบ่บ่บ่คิดในเรื่องของพื้นดินนะเฮาเฮา
เออบ้านหนองบงบ้านหนองบง คลื่นเธอไม่ดีหรือเปล่าวะเนี่ย
เว้าในเรื่องของต้นซะก่อน ครับ มันต้องใช้
เออเออเอาไปไงสินค้าที่เราสั่งไปมาหรือยัง
สามคุณพ่น ในการใช้รักษามัน ตัวนี้
เนอะ ใครบอกขาดตลาดนั่น ใครจะมาขาดตลาด
สำหรับอาการแบบนี้
เธอเธอสั่งวันไหน
เราสิมีมีระยะในการฉีดคือว่าสามมื้อมาฉีดทีหนึ่งจักสี่เทื่อ
เธอสั่งอะไรไปมั่งอ่ะ
นะครับสามมื้อมาฉีดสี่เทื่อ อ่าแล้วก็เราก็เบิ่งอาการของมันนำหลังจากนั้นเราก็เว้นเว้นห่างออกไปอีก
เป็นเจ็ดวัน
ห้ามื้อ ห้ามื้อเพราะว่าเบิ่งจากอาการมันซะก่อน
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับห้ามื้อจักสี่เทื่อคือกัน
ลอง
ครับ
ลองเช็คไปรษณีย์ดูดิ
อ่าแล้วก็เป็นเจ็ดมื้อบัดนี้เจ็ดมื้อ ฉีดสี่เทื่อคือกัน ลองฟังเบิ่ง
ใช่เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ตอนเย็นไม่มาก็ต้องเช็คแล้ว
ถ้ามันมี ในเรื่องของน้ำยาง
เนาะ
ท่อน้ำยางแบบนี้ผมว่ามันมันบ่โดน
ฮะ
ครับถ้าเฮ็ดตามรอบระยะเวลานี้
อ่า
ดีบ่ดีอาจบ่ถึงเดือน ครับ นี่ตัวนี้
เจ้าที่ได้เงินอีก
ครับ
ชีวิตมันกลับขึ้นมา
ครับ
นี่ตัวนึง
เซลล์มันทำงาน
อ่า
ท่อน้ำยางมันเปิด
มันสิเป็นบ่าวเพี้ยวใหม่คือเก่านี่บัดนี้
ออกลายก็เก่าจะจะตกใจให้มันฝืน
อ๋อเออ
ครับ
มากนี่นะ
ออกอะไรก็ก็นะ
น้ำแตกน้ำแกน ต้นนั้นปกติเจ้าน่ะมันสิเห็นเงินให้เจ้าเห็นเจ้าสิตะลึงเจ้าสิลืมเศร้าสนใจมันเลยแหละตัวนี้นะ
ครับ
ลืมเลยล่ะแม่น
ครับนี่คือ
บานี้ บานี้เจ้าเศร้าสนใจมันมันมันสิฟื้นบาทนี่
ต้นยางที่มีอาการหนักนะครับ
มันสิ
พ่นทิ้ง
เรา
ฟื้น
ไว้พ่นทิ้งไว้
มีการสาธิตแล้วก็บอกลูกค้า
เออพ่นทิ้งไว้ถ้า
เดี๋ยว
ไป
เบิ่ง
ตกหนาวมาเกินหนาวมันก็ปืดมาอีกแล้วนี่
นะครับว่าจะทำการยังไงในการรักษาเยียวยานะครับ
เดี๋ยวก็ให้พี่พงษ์เข้ามาติดติดตามผลงานแล้วก็คอยเข้ามาเช็ค
ครับ
หายไม่หายอยู่ที่คนเจ้าของสวนแล้วนะ
เพื่อเราออกใจไปเดี๋ยวลุงตากันเรารักษาดีอยู่
มันดูแลเอาครับ
ต้องมันฉีด
ดูแลเต็มเม็ดเต็มหน่วย
เดี๋ยวเราถากอย่างนี้แล้วนะครับเดี๋ยวในเรื่องของวิธีการฉีดพ่น
ถึงเวลาเปิดเรามาเปิดพร้อมกันก็ได้ นะครับ สักเดือนเดือนครึ่ง
เดี๋ยวหัวหน้าทักษิณ จะบอกอีก ครั้งหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวทีมงานเราพี่พงษ์เหมารอบแถวนี้
ครับ
กระบวนการดูแลรักษาพี่
ไม่ต้องไม่ต้องห่วง
ครับ
พงษ์จัดให้เขานะ มีอะไรบ้างนะครับ
ครับครับ
ครับ
ให้มันสมบูรณ์แบบให้มันฟื้นเร็ว
อ่าครับผม
ให้มันฟื้นเร็วที่มันพอที่
นี่ก็เป็น
หนึ่งซอย
จะทำทรายให้เรา
แล้วเนี่ย
ไลท์
ได้ไง
หัวท้ายแล้ว
ปรับสภาพหน้าดิน ปรับดินตาย
อืม
หัวท้ายแล้วเนี่ย
ให้กลายเป็นดินเป็น
ฮะ
แล้วก็คลีนอัพของเรา
หัวท้าย
เห็นไหม
ใส่เข้าไปครับ
เมื่อมันฟื้นมาปุ๊บนะถ้าดินมันแน่นอยู่นี่มันกินอาหารไม่ได้
ขาดไปแล้ว
ถ้ารากมันสมบูรณ์ปุ๊บไอตัวที่ฟื้นมาปุ๊บจะฟื้นอย่างรวดเร็วตัวนี้มันหายเร็วนะผมบอกว่า
ดองแมวจ้ะ
ประมาณ ไม่เกินหนึ่งเดือนเนี่ย แล้วคุณเก็บเอาน้ำได้เลย เพราะว่ามันยังสมบูรณ์อยู่ไง แต่ถามว่าเชื้อโรคอยู่ในตัวมัน มันยังเป็นโรคอยู่
อ่ามันยังมีเชื้อโรคอยู่
แต่มันต้านด้วยตัวของมันเองอ่ะด้วยสุดชีวิตของมันเนี่ยมันต้านนะมันจะจะไม่ไหวถ้ามันไม่ไหวเมื่อไหร่ปุ๊บมันก็จะ
ครับ ครับ
ไป
เป็นเหมือนต้นนั้น แต่ตัวนี้มันไหวไง
ครับ
มันสู้ด้วยตัวของมันเอง
นี่นี่เนี่ย
ครับ
ก็คือมันหลั่งกรดออกมาแต่มันไม่เพียงพอถ้าเราไปช่วยมันหลั่งสารตัวนั้นคือมาต้านตัวมันอีกแรงหนึ่งไงแล้วก็อาหารเสริมเข้าไป
ไม่กล้าถอดใช่หรอก นี่
อ่า
มันก็จะช่วยมันได้เยอะ
เหมือนเหมือนกับคนที่มีพยาธิในท้องเหรอครับนี่
ใช่เราถ่ายก่อนต้องถ่ายตั้งแต่ดินก่อน
ครับ ครับ ครับ
ฮะ
ถ้าฟื้นขึ้นมาปุ๊บอาหารไม่เพียงพอ
นี่ตัวนี้บ่
ครับ
ตุ้มต้นไล่แรงนะ